ปรินเตอร์Brother นะครับ เครื่องฟ้องว่าผ้าซับหมึกเต็มนะครับผมบางทีเราสั่งล้างหัวพิมพ์เยอะนะครับ มันจะอาจจะขึ้น enable 46 บ้างนะครับ หรือมันจะอาจจะบอกว่า เนี่ยครับ ink box full นะครับ ก็คือเนี่ย C2 นะครับชูก็คือแบบแผ่นซับหมึกเต็มนะครับ ก็คือปริ้นเกินระยะที่เครื่องมันเซตค่าไว้นะครับ หรือเราสั่งล้างหัวพิมพ์เยอะเกินนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องล็อกนะครับ วิธีเคลียร์ซับหมึกก็ทำได้ง่าย ๆ นะครับ ผมเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีเคลียร์ซับหมึกของเครื่องBrother จะทำคล้ายๆกันทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นBrother นะครับผม วิธีเคลียร์ก็ง่ายๆนะครับ กดปุ่มเมนูค้างไว้แล้วเสียบปลั๊กนะครับ ให้เขาขึ้นหน้า maintenance นะ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ ขากล้องไม่ค่อยดีนะครับ ขึ้นหน้า maintenance นะครับ มันจะ error เห็นไหม error 46อะนะ จากนั้นให้เรากด 80 นะครับ ถ้าใครมีตัวเลขกด 80 ได้เลยนะครับ แต่ของผมไม่มีตัวเลขเนาะ เครื่องลูกค้าเนี่ยไม่มีตัวเลขเรากดบวกนะครับ ให้เจอ 8 นะครับผม กดโอเคครับ กดให้เจอ 0 ครับ กดโอเคครับ จากนั้นนะครับ พอขึ้นหน้านี้แล้วใช่ไหมให้เรากดคำว่า start ตรงนี้ครับ mono start ปุ่มสีดำนะครับ กดไปเรื่อยๆ ให้เจอคำว่าPURGE นะครับผม กดไปเรื่อยๆนะครับ กดไปเรื่อยๆนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับ PURGE ให้เจอคำนี้ อันนี้ปริ้นไป 9,605 มันเต็มนะครับ พอเราเจอหน้านี้แล้วนะครับ เจอตัวหนังสือนี้แล้วนะครับ ผมให้เรานะครับ กดตัวเลขนะครับ ก็คือ 2783 นะครับ ถ้าใครมีตัวเลขกด 2783 ได้เลย ส่วนเราไม่มีตัวเลขก็เหมือนเดิมนะครับ กดนะครับ 2 แล้วก็โอเคครับ กดอีกครับ 7 กดโอเคครับ แล้วก็กดไป 8 นะครับผม กดโอเคครับ แล้วก็กดไป 3 นะครับผม กดโอเคครับ จากนั้นนะครับผม เครื่องนะครับ จะทำการรีเซ็ตนะครับผม รีเซ็ตค่านะครับ จากนั้นเราจะกดออกก็กด 99 นะครับผม กดโอเคครับ แล้วกด 99 ครับ โอเคครับ เครื่องจะกลับไปหน้าปกตินะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้เครื่องก็พร้อมใช้งานนะครับ นี่การเคลียร์ซับหมึกก็ง่ายๆนะครับ ผมไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้ได้กับBrother ทุกรุ่นนะครับ ผมจะคล้ายๆกันนะครับ การกดรหัสเหมือนกันนะครับผม